สวัสดีครับ
หมา ฮันแน่
เดี๋ยวสั
อ้าว
เดี๋ยวคุณคุณจังวะ
โอ้เอฟ
เฮ้ยชอบจัง
รู้นะว่าอย่าเล่นน่ะ
เฮ้ย
เป็นน่ะ
อุ้ย
องค์กร
โอ้ไม่เวลา
โอ้โห
โอ้ย
อ้าว แล้วฉันจะวาดยังไงล่ะคะนี่
ที่ผ่านละ
หมดแล้ว
อาลุยอาลุยจริงๆพี่นุ้ง
Bring you too much so much really not that love.
อ่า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  จัดให้แบบคือลือเลย
รอช่วงละช่วงสารภาพบาป
อะไรเนี่ย
วาดไม่ถูก วาดไง อ๋อ รู้ละ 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 รู้ละ
อีกแล้ว
ฮอตเลย easy เลย รูปสุดท้ายเนี่ย easy โคตร มา อี เอ็น ดีจบ
เราเป็นคนจัง
ได้เวลาสารภาพบาปแล้วไออิงเหรอ
บีท
เอ๊ะ
อืม
บีทอีกแล้ว
เบ
อืม
เบอยู่ทุกที่
บุเบา
บีทอีกแล้วบีท
อืม It's me
is me ฮันแน
ว่าตัวเอง่
เลิฟเลยดิบีท <laughs> ให้เอาใจไปก่อน
ไม่
ขอลูก สิ
Oh my god คาวาอินี่
ไม่ พูดน่ารักมาก
คิ้ว
ไม่ เออน้องมีแต่หัว
น้องคลี
ไม่เสร็จนะ
บุมบุมบุกดัน
รอตาต่อ
มาแล้วก็ N นะครับผม N ด้วย
มีตัวตาถอย
N ด้วย
น่ารักอะ
อะไรครับ N ด้วยอะไร N ด้วยอะไรฮะ N ด้วยอะไร บูม
โอ้เอ้ยอันนี้ใช้ได้
เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
ตายเลย
คืออันนี้ดูดี
บูม
อืม
บูม
เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักจริง
บูม โลแตก
อ๋อ
นั่นแหละ
ชุดสูเด้อ
ผู้ชาย
เวอร์ไปจอย
คิดที่อะไรไม่ออกสองนิ้ว
ไม่นะสองนิ้วเฉย
เห็นเป็นตีนไก่
<laughs> ซอมบี้ข้างรักอะดิ
นี่
อุ้ย
ฮะเอ๋
อุ้ย perfect ว่ะ
เอ๋
เอ๊ะว้าว
เอ๋ซอมบี้เนี่ยนาย
คนน้อยและงานคุณภาพหมายความว่าไง
เกลียดการใช้เมาส์จริง
ไม่นะคุณภาพจัดเลย
อ๋อหน้าเค้ก
ๆมันมันคือการสารภาพบาปอืม
จำได้แล้ว
ไอ้สิ้น จริง สิ้นคิดหาย
อยากรู้ว่าทำอะไรต่อ
อะไรต่อนะ
คิดมากอ่ะ
งานคุณภาพ นี่นี่คุณภาพสัตว์เลย เป็นงานที่มีมาตรฐานมากเลย
มาตรฐานจัดเลย จีเนียส จีเนียสจัด ถ้ามีไฟก็ I love you เลยเนี่ย
เฮ้ยนึกออก มันจะเป็นไง คนเดียวมาก
อืมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคนนี้เป็นอมอสเออ
เอ้ยอันนี้ต้องได้แล้วแหละอันนี้ต้องได้ละ
เอ้ยน้องวาดก่อนไปนะ
ไอ้น้ำเงินเนี่ยมันปาด
อันนี้ได้เว้ยอันนี้ได้เชื่อดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเรื่องราวไอ้เรื่องราว ฮะ
โอ้
ชี้หน้าเลยเหรอ
เราเราวาดไม่ทันอะเราขอโทษ
ตัวลาดตา
เราวาดไม่ทัน
โอเคเป็นเรื่อง
อุ้ย
โคตรเท่
อุ้ยประทับใจอ่ะ
เฮ้ยสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น
ประทับใจจัด
ประทับใจมาก
โคตรเท่ว่ะ
อุ้ย คนน้อยและงานคุณภาพของจริง
เออคุณภาพจัดเลยทำไมคุณภาพจังวะ
ของจริงเลย
มา
เดี๋ยวนี่หมดอะไร
ก็ไหวเหมือนเดิม
เอ้า
เคลื่อนไหวอ่ะ
ใช่
อืม ไม่เอาหนึ่งแล้วไม่เอาหนึ่งแล้ววันนี้เอาอะไรดีวะ
สร้างเรื่องราว
ว่าด้วยสิ่งสิ่งหนึ่งนะผมที่ยิ่งใหญ่ ตึงเปี้ยเลย
ไปใจเย็นดิ
เฮ้ย เร็วจัดเลย อ้าว
อีอ่ะ
โอ้
เอาว่า เอาไงดีวะ ทำเวลาวะทำเวลา อุ้ย นี่หายละ ฮะ
เฮีย
เออ แบบนี้ก็ได้มา มารอชมผลงานกันนะรอชมผลงาน
ช่วงสารภาพบาป
ช่วงสารภาพบาปนะคะ มันได้
อุ้ย
แน่แน่
อุ้ยไอหล่อนี่
หนุ่มเมินหนุ่มเมิน
ไม่ครับ
ไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่อะไรอ่ะ
โอ้โห
ไม่อะไรวะ
ไม่อะไรวะ
นี่ไง happy ending อะดิ
อะไร นี่ยังจะทำไม่เอา
อยากเสีย
โยนแย้
ยังเป็นเกมจีบหนุ่มเลย
เกม
<laughs> จีบจีบกันเฉย
เกมจีบหนุ่มที่โยนแย้ง
ไอ้สองคนนี่ ไอ้สองคนนี่จีบกัน
นึกว่าอิโต้คือน้ำฟ้าวะ
จีบเป็น
เดี๋ยวไอ้โตมาจากไหนเนี่ย
ขอโทษครับพี่
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องโดด
โอเค
ไม่ต้องโดด ต้อง
<laughs>
ต้องโดนไม่ได้นัดหมาย
ไม่นะหมดแล้วเตรียมยิงระเบิด
ได้ยังไงวะ
ได้ไงวะ
ได้ยังไง
เหลือเชื่อ
ได้ยังไงวะ
เหลือเชื่อ
เพราะใจกันที่หมาย
ไอ้เหี้ยไม่รู้
เหมาะเจาะเหมาะเหม็งว่ะ
ไม่ได้นัดกันเลยอู้
มีด้วยเหรอวะ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
อ้าว อ้าวแล้วกูวาด
เรื่อยดีหิว
มีด้วยเหรอวะ
พี่น้องมา
หนึ่งกูวาดหนึ่ง
อะไร
เอาตรงหลีจะมาเป็นหนุ่มในปัจจุบัน
หนุ่มไหนไม่รู้
ได้แค่นี้
<laughs> มาเป็นบีทเฉย
ข้ามอิเซไกไปไกลมาก
ในในก็ดีวะ
ไม่มีตังค์เลยดิ
อีกแล้วอีกแล้วมุกเดิม
มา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  เตรียมยิง
มุก มุกดำ
<laughs> เตรียมยิงแล้ว
เออ
เฮ้ย ยิงแล้ว เอ้ย โลกเวง
เอา
อ๋อนี่คืออาปากกินใช่ไหม
นั่งกินป๊อปคอร์น
แดก
ไปกรอกนะ
<laughs> ทำไมคุณคุณวะ
ให้หมดพี่ได้หมดเลยไอ้
ไม่นะ Among Us
หมดเลย
ไลฟ์เลยไลฟ์เลย